สวัสดีครับ พบกับผมอุกอั่งเอ้าฟิล์มครับ พามานาครับ อันนี้ก็คืออยู่ที่นาครับ เดี๋ยวจะพาเดินไป ทางลงอยู่ตรงไหน มันเป็นคลองครับตรงนี้ เดี๋ยวผมจะพากระโดดข้ามครับ ไม่รู้มันจะหวิดหรือเปล่า ก็เดี๋ยวลงตรงนี้ แล้วก็กระโดดข้ามไปตรงนั้น เอาละครับ เดี๋ยวผมจะถือกล้องไปด้วย ว้าย เฮ้ย ปุ๊บ โอ้ย มื่นห้าเนี่ย ผ่านผมก็ได้ครับ ข้างบนไปมันจะเป็นเนินแล้วครับ แล้วก็จะเป็นหนอง เดี๋ยวจะขึ้นไปให้ดู โอ้ ต้องค่อยๆจอบครับ ค่อยๆจอบ มีนกครับ มีนก เดี๋ยวผมจะลี้อยู่ในพุ่มไม้ เอ้ย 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 โอ้ นก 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 มันจะตื่นมาล่ะ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูครับ นกเจ่ามาเลี้ยงควายครับ เห็นไหมครับ โอ้ ที่เดินนั้นเขาเรียกว่าคูอ่างครับ เห็นไหมครับ ขาวๆนะ สุดยอดเลยครับ เอว นั่นก็กอไผ่ มันจะมีนกเป็ดด้วยนะครับ ฝูงเป็ดก็จะมาลง นั่นไง นั่นไง ตอนนี้ผมลี้อยู่นะครับ ลี้อยู่ ลี้อยู่ โอ้โห นะครับ เห็นไหมครับ ขาวๆครับ เดี๋ยวผมจะใช้กล้องเดียวกันนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียอรรถรส ก็สวัสดีครับ ตอนนี้นกยังไม่ตื่นนะครับ เดี๋ยวผมหันหน้าเข้าเรียนกัน ตอนนี้นกยังไม่ตื่นนะครับ ที่ด้านหลังของผมนะครับ เริ่มบินแล้วครับ เริ่มตื่นแล้ว มันมีนกเป็ดน้ำด้วยนะครับ แต่ผมอาจจะเข้าใกล้ไปมากกว่านี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนกมันจะตื่น มีนกเป็ด นกสัตว์น้ำ อันนี้เป็นเขาเรียกชลประทานครับ ก็สภาพค่อนข้างสมบูรณ์ครับ ระบบนี้ก็ค่อนข้างดีครับ มีกุ้งหอยปูปลาอยู่มากมายนะครับ ถ้าไม่มีแบบนายพรานมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเขตของห้ามนะ ห้ามจัดนะครับ มันติดอยู่กับนาผม ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้คืออยู่ที่นาของตัวเองนะครับ ไม่ได้มาบุกรุกพื้นที่นะครับ เดี๋ยวให้ดู โอ้ สุดยอดเลยครับ ครับ ตอนนี้ก็ลมแรงมากนะครับ เหมือนเดิมครับ ก็มาดูธรรมชาติครับ ธรรมชาติ ชลประทานครับ เก็บน้ำค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ ลมก็อากาศดีครับ ทิวทัศน์ดีนะครับ ดูตามป่าตามเขา ธรรมชาติบ้านเรานะครับ เดี๋ยวจับมือขวาดีกว่า เผื่อไม่ได้วิวดี ก็ฝากด้วยครับ ฝากกดติดตาม กดถูกใจ ฝากแชร์ <laughs> ไม่มีอะไรก็คอมเมนต์ด่าได้ครับ ผมไม่ว่า <laughs> ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็วันเสาร์นะครับ ก็เดินทางกลับมาที่บ้านมาที่นาครับ ก็ขอขอบคุณครับนะครับ อากาศดีลมดี นะครับ พอดีผมใช้ไมค์ตัวติดหัวกล้อง มันจะไม่ได้ยินเสียงลม เท่าไหร่นะครับ ก็เรียกอะไรไมค์หัวขนแมว ผมจะพยายามจะแบบเรียวๆครับ ไม่ตัดต่อมากมาย อันนี้ถ่ายด้วยกล้องหน้าความชัดไม่เท่าไหร่ ก็ ขอบคุณนะครับ ที่มาเข้ามาดูมาชม ฝากกดติดตามกดอะไรถึงจะไม่มีสาระ แต่ผม จริงใจครับ จริงใจไม่มี หลอกลวงครับ ถ่ายทอดเรื่องจริงทั้งนั้น ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ